สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำบิ๊กเปาไส้หมูสับไข่แดงเค็ม พร้อมวิธีการห่อง่ายๆสีสวย วิธีการจับจีบให้เป็นริ้วสวยดีไม่มีรั่วแบบนี้ค่ะ นึ่งออกมาแล้วแป้งฟูนุ่มสวยดีแบบนี้เลยนะคะ สูตรไส้อร่อยมาก ไข่แดงเค็มเต็มใบแบบนี้เลยค่ะ แต่วันนี้แพรวไม่ได้มาทำสูตรนวดมือนะคะ เพราะว่าแพรวมีตัวช่วยดีๆในการนวดผสมแป้งของแบรนด์ SGE ไทยรุ่นโอนิกมาในรูปแบบที่สวยงามน่าใช้แบบนี้เลยนะคะ มอเตอร์เป็นทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุดส่งกำลังก็เป็นเฟืองเหล็กอย่างดี รับรองเวลาใช้งานแข็งแกร่งทนทานแน่นอนค่ะ จะช่วยให้เราผสมอาหารได้เร็วกว่า ประหยัดทั้งเวลาและแรงงาน สามารถปรับได้ถึง หก ระดับ ตามความเหมาะสม หม้อผสมอาหารทำจากสแตนเลส เกรด สามศูนย์สี่ ขนาด ห้าจุดห้า ลิตร พิเศษมากกว่านั้นคือเขายังแถม หัวปรับมาให้ถึง สาม หัวนะคะ สาม หัว สาม แบบ เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนได้เลยค่ะ และยังมีฝา ครอบกันแป้งกันอาหารกระเด็นออกด้วยนะคะ ใส่ครอบไปตรงนี้ค่ะ วันนี้แพรจะผสมแป้งซาลาเปาจะใช้ หัวตีตะขอแบบนี้ค่ะ หรือจะใช้เป็นหัวตีใบไม้แบบนี้ก็ได้ ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ เสียบเข้าไปค่ะ เสียบเข้าไป ดันเข้าไปแล้วก็หมุน ให้เข้าล็อกแบบนี้นะคะ นี่ให้เข้าล็อกอยู่แบบนี้ค่ะ พอเราประกอบเสร็จก็พักไว้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมยีสต์ไว้ทำตัวแป้งซาลาเปาของเราก่อนนะคะ เตรียมน้ำอุ่นค่ะ อุ่นแค่ไหน มือจุ่มลงไปได้ อุ่นๆ อ่อนๆเลยนะคะ ไม่ร้อนค่ะ ถ้าเกิดร้อนเกิน ยีสต์ของเราจะตาย จะไม่ทำงาน แป้งจะไม่ฟูนะคะ ตามด้วย ยีสต์หวานค่ะ สำหรับทำขนม แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดี ให้เราวางพักไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ ต่ออีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ให้ยีสต์ทำงานดีก่อนนะคะ พอเราพักยีสต์ของเราครบเวลา สิบ นาทีได้แล้วนะคะ ยีสต์จะฟูฟ่องขึ้นเต็มถ้วยแบบนี้ค่ะ แสดงว่ายีสต์ทำงานดีใช้ได้ ถ้าเกิดไม่ฟูเลยใช้ไม่ได้นะคะ แสดงว่ายีสต์ตายไม่ทำงาน เวลาเรานำไปทำแป้งซาลาเปาจะด้านจะไม่ฟูไม่นุ่มไม่อร่อยเลยค่ะ คนให้เข้ากันดีอีกทีนึงค่ะ แล้วก็นำไปผสมแป้งซาลาเปาของเราได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราใส่แป้งซาลาเปาลงไปในโถปั่นเลยนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยยีสต์ที่เราทำไว้ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ กดตรงนี้ลง แล้ว ก็ กดลงให้เข้าล็อกกันดีนะคะ จากนั้นให้เปิดไปหมุนไป เบอร์หนึ่งก่อนค่ะ เบอร์หนึ่งเพื่อผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วให้เรา เร่งความเร็วขึ้นเป็นเบอร์สองนะคะ ตีจนแป้งจนทุกอย่างเนียนเข้ากันดีเลยค่ะ พอทุกอย่างเนียนเข้ากันดีก็ ปิดสวิตช์ได้เลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ลงค่ะ กดตรงล็อกแล้วก็ดันขึ้น แล้วก็ปาดแป้งลงค่ะ ใช้ ไม้พายซิลิโคนตะล่อมตะล่อมแป้ง ให้เป็นลูกกลมๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางปิดคลุมโถไว้ไม่ให้โดนอากาศกันแป้งแห้งค่ะ เราจะพักแป้งต่ออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือจนกว่าแป้งซาลาเปาของเราจะฟูเป็นเท่าตัวได้ที่ดีเลยนะคะ พอเราพักแป้งซาลาเปาของเรา มาประมาณชั่วโมงครึ่งได้แล้วนะคะ นี่แป้งก็จะฟูขึ้นเป็นเท่าตัวแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ใช้เนี่ยค่ะไม้พาย จิ้มไล่ลมแล้วก็ตะล่อมแป้ง ขอบขอบให้รอบดีแล้วก็กด เอาตะขอลงนะคะ แล้วก็ปั้นอีกทีให้แป้งซาลาเปาของเราเนียนได้ที่ดีเลยนะคะ เปิดเบอร์หนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็เร่งขึ้นเป็นเบอร์สองค่ะ พอเรานวดมาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีได้แล้วนะคะ ก็ปิดสวิตช์ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ลงแล้วก็ดึงขึ้น ปาดแป้งออกค่ะ แล้วก็หมุนโถ ไปข้างขวาแล้วก็ยกออก พอเรานวดแป้งเสร็จวิธีเอา ตะขอออกก็ดันขึ้นไปแล้วก็หมุน ดึงออกมาแบบนี้โดยง่ายดายนะคะนำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็พักสะเด็ดน้ำผึ่งไว้ให้แห้งดีเลยค่ะ ฝาครอบตรงนี้ก็ถอดไปล้างทำความสะอาดได้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวไส้หมูสับกันนะคะ เตรียมชามผสมใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย น้ำมันงา แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดหมูเข้ากับส่วนผสมทุกอย่างดีแล้ว จากนั้นให้ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันดีอีกทีนึงค่ะ ใครจะเพิ่มแครอทเพิ่มเห็ดหอมไปด้วยก็ได้ ตามชอบเหมือนกันนะคะ นวดพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็นำไปห่อ เป็นไส้ซาลาเปาของเราได้เลยค่ะ เตรียมเขียงโรยด้วยแป้งซาลาเปาค่ะ เกลี่ยให้ทั่วดีค่ะ นำแป้งที่เรานวดไว้มาคลึง เป็นลูกกลมๆให้หน้าตึงดีค่ะ วางลงไป มือกดๆลงหน่อย แล้วก็ใช้ ที่ตัดแบ่ง เป็นชิ้นเท่าๆกันนะคะ ส่วนใครจะทำลูกเล็กลูกใหญ่มากน้อย แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ใช้ได้พอตัดแบ่งเรียบร้อยแล้วก็จับคลึง ให้หน้าแป้งเรียบเนียนสวยดีนะคะ ชั่งแล้วให้ได้ประมาณลูกละ ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า กรัมนะคะ บวกลบนิดหน่อยได้ค่ะ นำแป้ง ที่เรารวบไว้ วางลงไปค่ะ ใช้ที่คลึง คลึงออกให้เป็น แผ่นบางๆ แล้วก็คลึงชาย ให้บางกว่าตรงกลางนะคะ พอเราคลึงแป้งเป็นแผ่นบางๆได้ที่ดีแล้ว จับตรงคลึงวางลงแบบนี้ ตักไส้หมูสับที่เราทำไว้ใส่ลงไปประมาณช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ตามด้วยไข่แดงเค็มค่ะ ใครจะใส่ครึ่งฟองก็ได้ ครึ่งลูกก็ได้ หรือจะใส่ทั้งลูกแบบนี้ก็ได้ค่ะ กดลงไปแล้วก็จับชายแป้งขึ้นมาค่ะ บีบเข้าหากัน จับบีบจับบีบแบบนี้ไปเรื่อยๆ นิ้วชี้ดันค่ะ จับบีบจับบีบแบบนี้ไปเรื่อยๆ จะได้เป็นริ้วสวยดีนะคะ แล้วก็จับบีบชายแป้ง ให้ติด ให้อยู่ดีเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปให้นำ กระดาษรอง ซาลาเปา มีขายตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะคะ มาวางรองใส่ลงไปค่ะ นำไปเรียงใส่ซึ้ง พอเราปั้นเสร็จเรียบร้อยก็ให้นำมาเรียงใส่ซึ้งให้เต็มดีเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีให้แป้งซาลาเปาของเราขึ้นฟูได้ที่ดีก่อน ระหว่างนั้นให้ไปตั้งหม้อซึ้งให้น้ำร้อนน้ำเดือดดีค่ะ พอน้ำร้อนน้ำเดือดดียกขึ้นนึ่ง ปิดฝานึ่งต่อประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าซาลาเปาของเราจะสุก ฟูนุ่มได้ที่ดีแล้วแต่ขนาดและความหนาของแป้งของแต่ละคนที่ปั้นนะคะ พอเรานึ่งซาลาเปาของเราครบเวลา สิบห้า นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ นี่ ฟูสวยดีทุกลูกแบบนี้เลยนะคะ ฟูดีไม่มีแฟบเลยค่ะ พักไว้ให้อุ่นสักหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาดูไส้ข้างในกันนะคะ บิ๊กเปาไส้หมูสับไข่แดงเค็มของเราก็ นึ่งเสร็จเรียบร้อย ฟูสวยดีทุกลูกแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดดูกันค่ะ นี่ไข่แดงเต็มใบเน้นๆแบบนี้เลย แป้งฟูนุ่มไส้หมูสับอร่อยมาก พิเศษมาก ถ้าเกิดใครสนใจเครื่องผสมอาหารรุ่นโอนิก ครัวบ้านๆแต่อร่อยดีมีโค้ดส่วนลดให้ เก็บได้ที่แคปชั่นได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ